ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะเป็นแนวทาง สิบหก พฤศจิกายนเนาะก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย เราไปชมกันเลยครับท่านใบนี้ก็แนวทางสิบล่าง แบ่งปัน เจ็ดตัวนะแบ่งปันเจ็ดตัว ก็ แบ่งปัน เก้าศูนย์หนึ่ง สามสี่ห้าหก เก้าศูนย์หนึ่ง สามสี่ห้าหกนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจด้วยนะ ต่อไปครับผม ใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันนะท่านชุดเต็ม ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วเนาะ ท่านก็แบ่งปันแนวทางสามตัวแล้วก็สองตัว แนวทางที่แล้วก็ผ่านคู่ สี่ สี่นะท่าน ศูนย์สี่สี่ก็ผ่านคู่สี่สี่ ผ่านคู่สี่สี่ ก็ แนวทางใหม่นี้ครับผม แบ่งปัน เจ็ดหก ห้าหก หนึ่งเก้าสี่หก หก สี่เจ็ดสองเจ็ดห้า สามสองสอง ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะท่าน แบ่งปันแปดชุดเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆเลย แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแปดชุด ขอบคุณอย่างแรงเลยข้อมูลแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ครับนะ ใบนี้ควรแต้มรวมล่างนะควรแต้มรวมล่าง แบ่งปัน แต้มสอง แต้มห้า แต้มหกแต้มแปด แบ่งปันเต็มสองเต็มห้าเต็มหกเต็มแปดนะ แบ่งปันสี่ตัวสี่แต้มเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆนะ ขอบคุณแนวทาง ขวนนะ ขวนเจ้าของ เจ้าของแนวทาง แต้มรวมสองตัวล่างต่อไปครับสองตัวบนนะแต้มนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทางแต้ม รวมสองตัวบนท่านก็แบ่งปัน แต้มหก แต้มศูนย์แต้มหนึ่งแต้มสี่ แต้มหกแต้มศูนย์แต้มหนึ่งแต้มสี่นะท่าน แบ่งปันสี่ตัวสี่แต้มนะ ก็ เป็นแนวทางแต้ม เต็มรวมสองตัวบน ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเร็ว ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทาง ล่าง แบบสามตัวนะท่าน แนวทางล่างแบบสามตัว ก็ แบ่งปัน ห้าหกแปดนะ แบ่งปันห้าหกแปดนะ Byppp สามตัว เจ้าของแนวทางนะแนวทางล่าง ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆเลย ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังเจอ กำลังใจกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ เสือคิมชากันราว เบ่งปันทันหลักร้อย เบ่งปันทันหลักร้อยนะ สูตรที่สาม เบ่งปันแบบหกตัวนะท่านเสือคิมชากันราว แบ่งปันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะ แบ่งปันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ก็แบ่งปันหกตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆอดีตผ่านนะท่านผู้ชม เสือคิมชากันราว เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผม ใบนี้ครับท่าน ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ดับ บนตัวเดียวนะ ดับบนตัวเดียวเนาะ ท่านก็แบ่งปันดับหนึ่งนะ แบ่งปัน แบ่งปันดับตัวเดียวหนึ่งดับหนึ่งตัวเดียว ยังไงก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะ ต่อไปครับผม ใบนี้ ท่านนี้ครับ สิบล่างรักเกตเกี้ยวสิรินะท่าน แบ่งปันท่านสิบล่าง วี ห้า แบ่งปัน ศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกนะ ศูนย์หนึ่งสี่ห้าและก็หก แบ่งปันห้าตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆครับท่าน ข้อมูลแนวทางที่ ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ ใบนี้ก็แนวทางหลักหน่วยล่าง แบ่งปัน หนึ่งสามห้าหกแปดนะ หนึ่งสามห้าหกแปด รักเกตเกี้ยวสิรินะท่านแนวทางหลักหน่วยล่าง วี ห้า ก็แบ่งปันห้าตัวเป็นแนวทาง ยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะ ไปต่อกันเลยใบนี้ครับท่าน ใบนี้ก็รักเกตเกี้ยวสิรินะ ท่านแบ่งปันทางหลักร้อย แบบเจ็ดตัว อดีตก็มีหลุดบ้างนะท่านผู้ชมนะอดีตก็มีหลุดบ้าง แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปัน ศูนย์ สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะ แบ่งปันเจ็ด ตัวเป็นแนวทางนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณจริงๆนะ ต่อไปครับผมใบนี้คู่ดับสองตัวบนนะ คู่ดับสองตัวบนใบนี้ก็เป็นอดีตที่ผ่านๆมา สรุปแล้วดับผ่านนะท่านนะ สี่สี่ก็ดับผ่านหกสอง หกห้า หกสองผ่านนะ คู่ดับสองตัวบนท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับเราไปชมกันเลย นาคิโน ท่านนาคิโนเนาะ ชุด สองตัวบนดับนะท่านนะเบ่งปัน ให้พิจารณาคู่ดับศูนย์เก้า หนึ่งแปด สองเจ็ด สามหก สี่ห้า ห้าสี่ หกสาม เจ็ดสอง แปดหนึ่ง เก้าศูนย์นะ รวมสิบชุดนะรวมสิบชุดเป็นแนวทาง ก็ ยังไงก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ก็แนวทางสิบบนสามสูตรชูนนะ สูตรที่หนึ่งที่สองที่สาม สามสูตรชูนหกตัวเดียว สามสูตรชูนหกตัวเดียวนะ ท่านนี้ก็แบ่งปันให้พิจารณาอีกหนึ่งแนวทางด้วยนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทาง ต่อไปครับผม ใบนี้สิบบน อีกหนึ่งสูตรนะ สามสูตรชูนเช่นกัน สูตร ใบนี้สามสูตรนี้ก็ชูนชูนสองนะ สูตรที่หนึ่งนะสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งที่สองที่สาม ชูนสองตัวเดียวนะ ก็ เป็นแนวทางสิบบนชูน ยังไงก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆ ต่อไปครับผมออเดนนะท่านออเดน ท่านก็แบ่งปัน เดี๋ยวท่านวิ่ง วิ่งห้ากับสาม แล้วก็ดึงสาม ชุดเก้าห้าสาม แปดสองสาม สามสองห้า สี่สามหก คู่ห้าสาม สี่หนึ่ง สองสาม ห้าสี่สองหก สามหกสองห้า สี่สามสองหนึ่งห้าหกนะท่าน ออเด่นนะท่าน ออเด่นเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ ใบนี้ครับผมอีกหนึ่งแนวทาง ออเด่นนะท่านแบ่งปัน สามสองห้า คู่สองห้าห้าสาม สองสาม สามสองห้าสองห้าห้าสามสองสาม ออเด่นนะท่านออเด่นเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเราพบกันใหม่ คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม